สวัสดีครับพบกับแอดมินแทนนะครับผมกับแนวทางหวยลาวรวมนะครับวันนี้นะครับวันอาทิตย์ที่สองกรกฎาคมนะครับช่วงบ่ายก็เน้นลาวรอบบ่ายแล้วก็เน้นไปที่ลาวสตาร์นะครับ เด่นวันนี้แปดเก้าครับมากับศูนย์หนึ่งเจ็ดสองนะครับผมแปดมาแปดเก้าครับแปดศูนย์แปดหนึ่ง แปดเจ็ดนะครับแปดสอง ก็มาเก้าศูนย์ครับเก้าหนึ่งครับเก้าเจ็ดเก้าสองนะครับหลักร้อยสามครับ สามแปดเก้าครับสามแปดศูนย์สามแปดหนึ่งสามแปดเจ็ดสามแปดสอง สามเก้าศูนย์ครับสามเก้าหนึ่งสามเก้าเจ็ดสามเก้าสองนะครับผม สามชุดนะครับเน้นไปที่แปดเก้าครับแปดศูนย์แปดหนึ่งนะ สามแปดเก้าครับสามแปดศูนย์แล้วก็สามแปดหนึ่งสำหรับแนวทางหวยลาวรวมนะครับวันอาทิตย์ที่สองกรกฎาคมขอโชคดีสามตัวแตกครับ